สวัสดีค่ะ พบกับบริษัทพิทักษ์ธนทรัพย์จำกัดค่ะ และในคลิปนี้นะคะจะพาทุกท่านค่ะมาพบกับบ้านน็อคดาวน์โปร A5 หลังคาทรงคอนเทนเนอร์ผนังสีขาวหลังนี้นั่นเอง ซึ่งหลังนี้นะคะ ขนาดบ้านเนี่ยจะมีความยาว 6 เมตร กว้าง 3 เมตร แบ่งเป็น 2 ห้องนะคะ เป็นทางด้านนี้และทางด้านนู้นนะคะ ขนาดห้องเนี่ยจะอยู่ที่3คูณ3นั่นเองค่ะ ในส่วนของความสูงนะคะ ภายนอกถึงหลังคาค่ะจะอยู่ที่ 2.8 เมตร และภายในนะคะจะอยู่ที่ 2.5 เมตรนั่นเองค่ะ หลังคาทรงคอนเทนเนอร์แบบนี้นะคะเขามีฉนวนกันความร้อนนะคะ หนาถึง 2 นิ้วมาให้ รวมถึงค่ะความแข็งแรงนะคะ โครงสร้างเสาและคานของเราตรงนี้นะคะ เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ 2.3 มิลที่ขึ้นรูปขนาดใหญ่หน้ากว้าง6คูณ6นิ้วนะคะ จะทำให้โครงสร้างเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และในส่วนของโครงสร้างเหล็กสีขาวนะคะ เราอบสีจากโรงงานขึ้นรูปเหล็กเลยนะคะ จึงทำให้มีความติดทนนะคะกว่าการที่ลูกค้าเนี่ยซื้อเหล็กนะคะ มาตัดเชื่อมแล้วก็ทาสีเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกสีได้อีกด้วยนั่นเองค่ะ และในส่วนของบันไดทางด้านหลังตรงนี้นะคะ เราเลือกใช้วัสดุที่ดีนะคะ อย่างไอซ์วอลแซนด์วิชผานานั่นเองค่ะนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็นนวัตกรรมใหม่ที่จะทำให้บ้านเนี่ยมีความเย็นไม่ร้อนนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีฉนวน EPS นะคะ ที่จะช่วยกันความร้อนหนาถึง 2 นิ้วด้วยกันนั่นเองค่ะ และหลังนี้นะคะเขาเลือกใช้ผนังสีขาวนะคะ จะทำให้ดูขาวสะอาดตามากๆเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหากลูกค้าไม่ชอบสีขาว สามารถเปลี่ยนสีได้อีกด้วยนั่นเองค่ะ และในรุ่น A5 นี้นะคะ ประตูของเขาเนี่ยจะมีความกว้าง 1 เมตร สูง 2 เมตรนะคะ รวมถึงหน้าต่างตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่1คูณ 1.2 จำนวน 2 บานนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้ค่ะลูกค้านะคะยังสามารถปรับแบบได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขนาดบ้าน ขนาดประตูขนาดหน้าต่างรวมถึงช่องแสงและจุดวางตำแหน่งเองได้อีกด้วยนะคะ โดยทางเราเนี่ยจะมีทีมสถาปัตย์ค่ะที่จะคอยออกแบบนะคะ แบบ 3D ก่อนที่เราเนี่ยจะเริ่มผลิตจริงอีกด้วยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราไปเยี่ยมชมด้านในกันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงมาตามมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ด้านในกันแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าผนังด้านหลังที่อยู่ในตรงนี้นะคะ จะเป็นผนังสีขาวนะคะ ดูแล้วเนี่ยสบายตามากๆเลยค่ะรวมถึงด้านบนนะคะ จะเป็นฝาและหลังคาเมทัลชีทนะคะ จะมีฉนวนกันความร้อนถึง 2 นิ้ว จะเห็นได้ว่าด้านนอกนะคะ สภาพอากาศร้อนมากนะคะ แต่ว่ามาอยู่ด้านในนะคะ รู้สึกไม่ร้อนเลยนั่นเองค่ะ และพื้นด้านใต้ตรงนี้นะคะเขาเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ค่ะ ปูทับด้วยซีเมนต์บอร์ด8มิลนะคะ แล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้นะคะ จะให้ความรู้สึกที่สวยงามมากๆเลยนั่นเองค่ะ และในส่วนของระบบไฟฟ้านะคะ เรามีเช่นเดียวกันนะคะ จะมีเบรกเกอร์ 1 จุด ไฟฟ้า 2 จุด สวิตช์ 1 จุด และปลั๊ก 3 จุดอีกด้วยนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ห้องแบบนี้เนี่ยยังสามารถที่จะติดแอร์ได้อีกด้วยนะคะ โดยลูกค้าเนี่ยสามารถเพิ่มได้เลยนะคะ 13,000 BTU ในราคาเพียง 10,000 บาทเท่านั้นนั่นเองค่ะ และยังไม่พอเพียงเท่านี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยยังสามารถที่จะเพิ่มห้องน้ำได้อีกด้วยนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 20,000 บาทเท่านั้นนั่นเองค่ะหากท่านใดค่ะที่สนใจนะคะ บ้านตัวอย่างแบบนี้นะคะ สามารถเข้ามาดูตัวอย่างได้เลยนะคะ ที่บริษัทพิทักษ์ธนทรัพย์จำกัดค่ะ ซึ่งบริษัทของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่เส้นติวานนท์ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะรวมถึงลูกค้าค่ะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยู่ไกลๆไม่สะดวกที่จะเข้ามาดูตัวอย่างสินค้านะคะ ก็สามารถที่จะโทรวิดีโอคอลนะคะมาค่ะที่ฝ่ายขายของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝ่ายขายของเราเนี่ยก็จะพาไปดูแต่ละบ้านนะคะว่าเป็นยังไงนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มวางมัดจำกันนั่นเองค่ะรวมถึงลูกค้าค่ะที่สนใจบ้านน็อคดาวน์บ้านสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ ติดต่อกันมาได้เลยค่ะ ที่บริษัทพิทักษ์ธนทรัพย์จำกัดโทร 02-005-6661 ฝ่ายขายของเรามีโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่ค่ะ